Obby but you are on a bike เกมที่พวกเราเนี่ยต้องขับจักรยานผ่านไปแต่ละด่านซึ่งผมก็เคยเล่นให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ในครั้งนี้มันมี World สองเข้ามา จะเป็นยังไงเนี่ย อยู่ในโลก World สองเนี่ย ผมจะตกตายเกินร้อยตัวหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟ ร์ Gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน sub
โอเคครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกม Obby but you're on a bike เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่เห็นไหม World สอง แล้วมันมี World สาม อีก โอ้โห แค่ obby ธรรมดาปั่นจักรยานไปเนี่ย มันมีหลาย World เกิน โอเค คือผมก็ เกลียดเกมนี้เหมือนเดิม ก็อยากรู้ว่าเกมเนี่ยมันจะปรับให้ยากขึ้นไหม ก็ความยากก็ยังเหมือนเหมือนเดิมเลย นี่ทุกคน ก็มันก็แค่กระโดด มัน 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 ผมเกลียดเกมนี้ครับ เอาเป็นว่านะ เกมนี้มันง่ายแล้วก็ยังมีไอ้ขายของเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย teleport กันเนี่ยตายแค่ไม่กี่ครั้งก็มี teleport กันละ โอ้เกือบ เอาเป็นว่าอึ๊บอันนี้เป็น World สองนะก็เหมือน World หนึ่งเลยโอ้โหเอามารีเมคที่หลังทำให้ดูดีหน่อยดิ ตอนแรกมันแบบเวลาผ่านไปหนึ่งด่านมันก็จะอ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ปะไม่แน่ใจว่าผมเกลียดเกมคนผมสังเกต motorbike โอ้โหจักรยานจัดเลยจัดเลยหนึ่งทีผมว่าผมเกลือท่านผู้ชม อะไร skip stage ขอบคุณครับเอ้ยเอาเอาไฟ bike เอามาทำไมด่านแต่ละด่านก็โคตรของโคตรง่ายเลยเนี่ยโอ้โหเจ้าของเกม ทำแต่ละที ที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 โอ้โอ้โอ้ ผมเกลียดเกมนี้ เอาเป็นว่าพวกเราไปอย่างช้าๆและมั่นคงน่าจะดูดีกว่านะจำไว้ท่านผู้ชมช้าๆและมั่นคงท่านผู้ชมสามารถผ่านไป เอาเป็นว่า World สองจะไม่ตายเกินห้าสิบอะ ถ้าผมตายเกินห้าสิบผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อละอ่าเออ เออ เออ เออเออ ช้าๆเอาไว้นะครับเอาล่ะใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม ผมว่าเนี่ยช้าๆแล้วมันคงก็ไปได้นะแต่มันจะช้าโคตรเลยเนี่ย easy bro โอเคฮึบ ฮึบ ดูจากการคำนวณแล้วจังหวะนี้ เกือบ เออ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  เกือบแล้วโอ้อะไรเนี่ย starter pack มีด้วยเหรอเจ็ดสิบเก้า Robux คนเอาดีไหม Speed วี ไอ พี Bike เออหือ ตอนนี้ แม่จาก หนึ่งพัน โลใช่ปะ จาก หนึ่งพัน Robux เขาเหลือแค่เจ็ดสิบเก้า Robux ผมควร buy ดีไหม โอ้โหเกมแค่นี้คงไม่ต้องหรอกมั้ง เกมเกมเกมแค่นี้คง ไม่ต้องจ่ายหรอก โอ้โห แค่ไอ้ speed นั่น โอ้โห แค่นี้ก็ speed พอละ เร็วยิ่งกว่าคุณยายแกนี่ที่ไล่ตามวิ่งรถผมอีก จังหวะนี้ผมก็ได้ผ่าน ผ่านไปแล้วผ่าน โอ้ผ่านไปอีก จังหวะนี้วิ่ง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 ไปแล้ว โอ้โห จังหวะนี้อ้ากะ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 กูกะกะกูกะกูกะโอเคผ่านเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้รวยนะผ่านเมื่อกี้โอ้โหสิบสามนาทีละ จัดไป ไอ้ลูกบอลเกงกิมันยากตรงไหนนะฮะ โอ้โห world หนึ่งก็มีอือ เออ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 เฮ้ยโอ้โอ้เมื่อกี้เร็วจริงแหมนั่นนั่นนั่นโอเค ก็ easy เหมือนเดิมอ่ะเนาะเจ้าของเกม ผมเกลียดเกมนี้ world สองมันยาก เอ้ย มันยากตรงไหนวะ world สองเนี่ยฮะ เออ เอามันไม่ยากเลยท่านผู้ชมเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ผมขีดไปสองตัวเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรตกนะ อันนี้ด้วย อีกแค่สามเก้าเก้าสุดท้าย เออ easy เออ นี่คือ ซิกแซกเหรอ ซิกแซกซิกแซกออระเวง แมวมันเงา ไปแบบนี้ได้ปะ อ่ะอ่ะเออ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 อย่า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 ว้าวว้าวว้าว easy มัน easy มัน อ่า ผมจะ speedrun ให้ดูเลย ดูดูปรมาจารย์เขาเล่นนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนนี่ที่ปั่นจักรยานแข็งๆเนี่ยลองไปทำในชีวิตจริงได้นะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันอ๋อทางมันซิกแซกเฉยๆท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ปั่นจักรยานแข่งหรือไม่แข่งเนี่ยท่านผู้ชมลองไปทำในชีวิตจริงดูได้นะเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไปโลกที่สองได้โลกคู่ขนานเนี่ยที่พวกเราอาจจะใช้คนเป็นเอ่อยานพาหนะแล้วจักรยานมาปั่นเราก็ได้เนาะ โลกคู่ขนานมันยังไงก็ได้อีกไม่นานรถนะรถน่าจะขี่เราแล้วล่ะเนาะทำไมมันนานจังมันไกลจังแท้โอ้โอ้ my friend มันไม่ยากเลยเพื่อน ขอขอถอนคำพูด ไอ yo my friend เอ่อ I I know คุณผู้ชายว่าคุณสามารถผ่านไปได้ดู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 บึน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 นี่ easy เอา skip stage มาทำไมก็ไม่รู้เปลืองงบเปล่าๆไงตอนแรกก็สามารถสร้างเงินได้แหละ ถ้าเป็นผมนะผมจะขายเลย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่า ผมล้อเล่นนี่เป็นไงโอ้โหซิกแซกโอ้โหโอ้โหยึกยักอ้าว โอเค ทานด่านนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วผมก็ตายครึ่งหนึ่งเหมือนกัน โอ้ยไม่ใช่เออตายครึ่งหนึ่งผมจะไม่ตายเกินห้าสิบให้ดูอ่ะ ด่านด่านครึ่งเอ้ยคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเออคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงติดด่านนี้หรืออะไรหรือแม่เรียกไปซักผ้าก็บอกมาแต่ก่อนอื่นนะผมบายละมันไม่น่าคุณผู้หญิง อย่า ผมรู้ละ เอาเป็นว่านะ อึบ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  อ่ะ มัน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 ง่ายอยู่นะ โอเค และนี่คือ นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย อึบอึบ โอ้ก็แค่มีแท่งเสามงคงมงคงมาขัด อึบเออเออถามว่าโวสอง map เดิมไหม map เดิมครับแต่เป็นโวสองอะเนาะแล้วก็ map นี้มีโวสามเรียบร้อยที่ผมเกริ่นไปตอนแรกอะนะมีโวสามแล้ว ผมเนี่ยจะลองเล่นโวสองให้จบก่อนแล้วก็ ผมเกลียดเกมนี้ บอกไว้เลยผมเกลียดเกมนี้ เหมือนกัน อีกแค่อันสุดท้าย เออ เออเอ้ย มันไม่น่ายากแต่ทำไมผมทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเนี่ยผมก็ยังสงสัยว่าผมเนี่ย เกือบตก ไม่เกือบ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรวะเมื่อกี้ผมกดอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ผมก็สามารถว้ามาตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะเมื่อกี้นะโอเคโอเค จุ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  โอเคเอาใหม่นี่มันง่ายกว่าที่แล้วอะโอ้โหเอาโหยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ ได้ได้อยู่เมื่อกี้เกือบแล้ว ฮึบ ที่หลังเจ้าของเกมทำ stage ให้มัน balance หน่อยดิอันอันแล้วอันที่แล้วก็โคตรยากอันที่แล้วอันนี้ก็ง่ายเกินเนี่ยมันก็แค่กระโดดหลบมันไม่น่ายากเลยท่านผู้ชมแล้วคือ World สอง World สามไม่เพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ World สองนี่เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ต่อด่านนี่ World สามนี่ไม่เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะโอ้โหโคตรง่ายเลยแบบนี้แหมท่านผู้ชมท่าน เด็ก เอาเป็นว่าด่านนี้ซิ่งไม่ได้นะมันจำกัดนะจับ ซิ่งไปเกินก็ไม่ได้อุ้ยสามห้าแล้วอะเหลือแค่หนึ่งสิบห้าตัวชิหายละ เอ้ยเอ้ยโยมาเฟะ ผมว่าเพื่อนผมรีบเกินไปหน่อยนะ อืมเออไอด่านเนี้ยต้องช้าๆแล้วมั่นคงนะโอเคคือถ้าคุณอยากผ่านนะเนาะคุณต้องช้าๆแล้วมั่นคงแบบนี้มัน easy เออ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 เกือบเกือบหลุดรางเมื่อกี้ เฮ้ยโอเคเจ็ดสิบละอ่ะฮึบเออเบรก เฮ้ย ต่อไป ห้ามโดนสีแดงนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมโดนสีแดงท่านผู้ชมอาจจะ ไม่โดนสีแดงก็ห้ามตกอ่ะโอเคเออ ในที่สุดด่านต่อไปก็โอ้โห เจ้าของเกมเวลาออกแบบเกมมันเนี่ยกรุณาทำ balance กันหน่อย มันเขาจำกัดความเร็วไม่ให้ซิ่งเกินนะ ผมอุตส่าห์จะแมวแมวไปเลยอ่ะ เงี้ย ก็น่าจะข้ามได้เลยโอเค เออเออเอออันนี้มันเสามงคงอยู่ตรงกลางแล้วก็มีพื้นมงคงด้วยทุกอย่างมงคงไปหมดเจ็ดสิบแปดด่านละด่านที่เจ็ดสิบแปดไม่ด่านที่แปดสิบ easy อันนี้เงียวบึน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  เอ้ยเอ้ยใจเย็นเพอันนี้แค่ด่านบันไดกระดูด่านบันไดกระดูมัน easy และด่านนี้ก็ซิ่งไปเลยครับรออะไรโอ้โห easy มัน easy บอกแล้วมันโคตร easy เลยท่านผู้ชมแหมเออเอออืมไอไอซอกเนี่ยนะอ๋อไม่ใช่ เอาง่ายๆนะท่านผู้ชมไอตรงเนี้ยมัน easy อย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ล็อกขอบอันนี้คือ โปรโมทเกมครับที่หายละอีกแค่สองตัวเอาเป็นว่านะ ผมจะไปแบบช้าๆและมั่นคงท่านผู้ชมจะไม่เห็นว่าผมตกผมจะไปแบบช้าๆและมั่นคง บอกแล้ว ด่านที่เก้าสิบหกอีกแค่เอ่อประมาณ สองด่านเนาะ น่าจะสองด่านเออด่านสุดท้ายครับท่านผู้ชม World สามก็แค่ชื่อ แทแดเป็นไง โอ้โห very easy ผมใช้เวลาทั้งหมดไปทั้งหมดยี่สิบสี่นาทีใน World สองนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจเล่น map นี้เนี่ยก็สามารถมาเล่น map นี้ได้ท่านผู้ชมผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมคนไหนนะที่อยากให้ผมมาเล่น World สามเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะว่า World สามมันจะยากแค่ไหนเชียร์ผมก็อยากรู้เนี่ยเดทแค่สี่สิบแปดยังไม่ถึงห้าสิบกรุณากดไลค์ให้ด้วยเท่าที่ผมพูดมานะถ้าผมไม่ถ้าผมตายไม่ถึงห้าสิบกดไลค์ให้ผมกรุณากดไลค์ผมแล้วกดติดตามนะใครที่ไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะโอเคเพื่อเป็นกำลังใจนี่นี่และท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปจากได้ไปปั่นจักรยานในชีวิตจริงแล้วท่านผู้ชมรู้สึกปั่นจักรยานแข่งแล้วท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้ไปการแข่งขันของมิสเตอร์ยีทเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งบาทต่อดอล หนึ่งบาทนั่นเองแล้วท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้ไปแข่งขันไม่ให้ตัวเองตกถ้าท่านผู้ชมตกแล้วก็อาจจะขิดได้ถ้าท่านผู้ชมเจออย่างนี้จริงๆแล้วก็ <laughs> ตัวใครตัวมันอะคามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ